ผมธวัชชัยทัดเที่ยงนะครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับข้าวลือเลื่องเมืองพิจิตรจัดโดยสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรและก็เครือข่ายทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะจัดงานในเรื่องของข้าวซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับ งานนี้นะครับจะ มีความหลากหลายเกี่ยวกับ ความเป็นมาของข้าวนะครับทั้ง เรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตข้าว หรือแม้แต่ความเป็นมาของข้าวพิจิตรมี การเดินทางมาเป็นเช่นไรมีกี่สายพันธุ์ ปัจจุบัน ข้าวพิจิตรมีอะไรบ้าง แล้วถ้าทำอย่างไรในงานนี้เราจะ ทำให้ข้าวพิจิตรเป็นที่ลือเลื่องดัง คำขวัญที่ว่าข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง จะมีการทั้งการจัดนิทรรศการการประกวดมีโล่รางวัลนะครับจาก ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยนะครับองคมนตรีนะครับก็จะมีรางวัล ต่างๆมากมายนะครับที่เกี่ยวกับ เรื่องข้าว ทั้งประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งของเยาวชนนะครับที่จะเข้ามา ร่วมในงานนี้นะครับขอเชิญชวนนะครับ ทั้ง เครือข่ายเกษตรกรในจังหวัดพิจิตรนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อยากจะชวนนะครับมา ร่วมงานร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ